ใครมือโปรแห่งมามา
บัตรละยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ เชิญด้านนี้เลยนะคะ
ใส่ไข่ใส่ไข่ ไข่เปียกน้ำ
ไข่ปลาพาโชคการกุศลนะคะ อยู่ด้านหลังตรงแถวเมนเนาะบัตรละยี่สิบบาทเท่านั้นบัตรหนึ่งใบตักไข่ได้หนึ่งลูกนะคะ
เอาใส่ไข่ใส่ไข่ โอ๊ยจะไปจับปลาปะ
ทุกบาททุกสตางค์ของท่านที่มาร่วมทำบุญ
ทำไมมันพองเนี่ย
ถวายวัดทั้งหมดโดยไม่หักค่าใช้จ่ายนะคะ
โอ๊ ย
ไข่หมดอ่างรางวัลข้างหลังก็หมดเช่นกันนะคะ
บิวบิวบิว
เร็ว
ท่านกำนันของเรามาแล้ว หลังจากที่สังเกตเห็นว่ามาม่าเหลือเยอะ ท่านก็ตรงไปซื้อบัตรทันที
เร็วๆอยากดูท่าสะบัดไข่ไปช้อนไข่มา
เอา สะบัดไข่
สะบัดไข่
ไข่เปียก
ผู้หมูขอลาเด้อท่าน
โดนโดนเอาตักไปอีกตักไปอีกเอาเร็ว
เอาเปียกมันเปียกมันเปียกสะบัด
มันเปียกหลาย
เออ
ตอนแรกเปียกหน่อย
เออเปียกหน่อยๆเปียกหน่อยๆ
เปียกน้อยๆเอาเปียกน้อยๆเปียกหลายเปียกหลาย
เอาเปียกเยอะขึ้นเปียกเยอะขึ้น
จักรยานอย่างเมื่อขั้นน้อยแท้
เอาเอาแชะแล้ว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 
สุขคนเด้อ
พี่นัทอันนี้แม่เอมี่อ่าคุณแม่เอมี่
อ่ะมาเอมี่มาแล้วของเราเด้อ
ขอให้โชคดี happy ทุกท่าน
มาแล้ว
คุณสวยนำกันสุขคนเด้
มาแล้วของเราเด้อมาแล้วมาแล้วของป้าเอมี่เด้อ
อ สุขคน เด้อ
คุณแม่เอมี่ยี่สิบห้าใบนะครับ คุณแม่เอมี่ยี่สิบห้าใบ
ใช่มา มาแล้วมาแล้ว
มาลุ้นกันว่าได้อะไรเป็นของขวัญ
อะไรบ้าง
ตาสมัยมาแล้ว
ของรางวัล จากการตักไข่ปลา
ลูกที่หนึ่งได้แก่
เพชร
อนุโมทนาบุญนะครับ รายได้ทุกบาทนะครับนำไปบริจาค
เขาแจกช่วยกันแจกของเรา
นะครับนะ
ก่อนจะได้ตักไข่ก็ต้องโดนแทงไข่
เราจะได้อะไร
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ก่อน
ไม่ได้หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่
ว่าเราได้อะไรเออ เราได้อะไรกัน
ขอบพระคุณมาก ๆ ครับ
ได้อย่างแน่นั่น
เอา
ก่อนอาหารสิบนาทีเด้อทาน
อ่าน
เขียวก่อนนอนนั่นทานนั่นทานก็นั่นทานนั่น
ๆขนมใหญ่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 
ดีโด
ิริยาตื่นเช้าขึ้นมาหน้าตาสดใสสมแล้วเมื่อ
เราจะได้อะไรกับเขาบ้างไหมเนี่ย
ตะกร้าสี่เหลี่ยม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 
ขอให้สุขีสมดังใจ
อ้าว
อ่า ต่อไปค่ะ
ได้แก่
นมโฟร์โมส
มาม่า โอ้ย
โอ้ย
ว่าสั่น
ดีโด
มาม่าดีโดผงซักผ้ามาม่า
เราจะได้อะไรกันบ้างไหมเด้
อ่า
อเนาะ
น้ำยาล้างจาน
จานจานจาน
ปรบมือให้ตาสมัย
เฮ้ย ถ้าได้ครั้งนี้เอาไปขายของให้แม่เลยนะเออ
อ่า
ไปเปิดร้านของชำ
ขัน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 
ป้ากันใส่เรียกให้มันสิ
ขายขายกัน
อ่า
บ่ถือมันกระโดดออกคือเก่า
อ่าขอขอใบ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 หน่อย
ไป
ขอใบใหญ่หน่อยดิ
ใบนะใบ
ไปไปไป
นมนม
เอ้ย
โอ้โหขนม
ขนม
เอาเอาเอา
ใครที่บ้าแล้วเอานมมันเป็นรางวัล
เดี๋ยว เจ้าจะเอาออกไปทำอะไรเปิดร้านขายของชำสิ
ใช่ใช่
โอ้
อ่ะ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 
ย
โอ้ยเจ๊
เอียกเอก
ไก่
ขัน
ขัน
ว่ามันคนเห็นมันลง
ก็ พูดผิดตรงไหนวะเนี่ย เอ็กเอ็กเอ็กก็ไก่ไง
ฮะ อ้าวไก่แล้วมันทำไม
เออ
ไก่มันก็ต้องขันดิเออ
โอ้ทักษะสั้นเกิดตั้งนะโมสามจบก้อนจ้าคำที่ยากปาน
อ่ะ อ่ะ
อะไร
นั้นน่ะ
ตะกร้าไม่เบี้ยว
โอ้ย
ตะกร้าก้มเฮ้ย
เย้
เอาเอาเนี่ยเอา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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไรอะไร
เฮ้ย
เริ่มสวดตั้งแต่พุ่นน่ะ
โอ้ยโอ้ย
ไปซื้อบัตรพุ่นน่ะ
โอ้
อ่ะโอ้ยโอ้ย
ยกทรง
น้อง
โอ้
เฮ้ย
ขนม
ขนม
เนี่ยมันเอาคอไข่ออกมันก็ใบผิดอะดิ
มันก็ไม่ผิด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อะ
อ่า อันนี้ยากสุดตะกร้าไม่กลม
อ่ะ ตะกร้าเป็น
เออ
ว้ายตะกร้าเหลี่ยมหน่อยไหมเนาะ
อันนี้ยากที่สุดอันนี้ยากที่สุด
เทพันลมออกอีกแล้ว
ไม่กลมก็แบนเลย
อ่ะ
อันนี้ยากสุด
อ่ะ
เอออันนี้ยากสุด
อ่ะอ่ะ
อันนี้ยาก
อ่ะผู้สนับสนุน
จับแล้วจับแล้วมามา
เลีย
เย้ สปอนเซอร์
เออ
ดีโด
อะไรนะทายว่าอะไรนะ
เออ
เออเลีย
โอ้เลีย
แล้วมัน
นั่นเอาพัดลมทิมอีกแล้ว
อ่า โดเรมอนอยู่บนหัว
อ่าโนบิตะ
โดเรมอนอยู่
เอ้คอปเตอร์
โอ้ยได้คอปเตอร์ด้วย โอ้ยได้คอปเตอร์ด้วยเฮ้ย
โอ้ยมา
มันเอาเบอร์จังไหนรางวัลว่างเต็มอยู่
ได้แล้วได้แล้ว เอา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 
เดี๋ยวโดบิตะขี่คอโดเรมอนอยู่
เอาเอา
เอาเขาบินเองไม่ได้เนาะก็เห็นแต่เขาขี่คอไป
เอ๊ะ อ่ะ อันนี้ยากสุด
อ่ะ
อันนี้
ตะกร้าไม่เหลี่ยม
ปากกาไม่เหลี่ยม
ตะกร้าก้ม
เย้
เออ
ผู้เรื่องคนว่าอันใดมีรางวัลมันสิจมดอกเจ้ามุดลงไปเอาว่า
เฮ้ย
อ่ะ
สั่น
อันนี้
เราไม่เปิดขายของตลาดนัด
โดดลงไปมุด
เอากระสอบป่านมาแก้ว
ข่อยก็เห็นมันลอยเบิดส่วนอยู่
เอาเอาเอา
อ่ะค่ะค่ะ
ฮะ
ขนมเย้พี่เพชรตอบถูกครับ
โอ้อะไรวะ
เอาอะไรวะ
บ่ได้ดอกเทพัดลมทิมเบิดแล้ว
เฮ้ยเหลือแค่นี้ ดูสิจะได้อะไร
ว่าหันพัดลมอันหนึงหมอหุงข้าวอันหนึงเตารีดอันหนึงเทออกเบิดเอาแตะมา
อ่าอันนี้คือ ของแม่แอนนี่นะ
ใช่
มา
รางวัลของแม่แอนนี่
อ่ะต่อไปของคุณพี่นินิชลี
อันนี้ขนมเหมือนกัน
อ่า
นะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบใบ
อ่า
อ่าโอ้ ร้อยห้าสิบไป
อ่า
เอออะไร
อ่า อ่า
เออช่างมันเถอะ ผ่าน
อ่ารถทัวร์ไปจอดรถทัวร์ไปจอด
เออเออผ่านผ่าน ลานจอดรถ
ไม่ใช่ หมอชิด
โอ้โห
เฮ้ยอ่านว่าอะไรเนี่ย
เออหมอชิดที่ไหน
หมอนขิด
หมอชิด
เอา
มันอ่านหมอชิด
โอ้ยหมอชิด
อีบ้า มึงเอา มึงเอาหมอชิดมาจับรางวัลเนี่ยนะ เดี๋ยวหลวงพ่อก็เอาโบสถ์มาร่วมหรอก
อ่า อ่า
อีแม่ แม่ท่านได้ได้พัดลมไป
อ่า
บอกกระตักอีก
ผม
ผงผงเขยา
อย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้ลูกหนู ยังพันได้เศร้าตักอยู่
ผงอะไรนะ
อ่า
ผงอะไร
มันบอกว่าผมซัก ผมซัก ผมซักฟอก
โอ้ยตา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 ยเฮ้ย จะเอาไปให้แม่ขายของบอก
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
เชิญด้านนี้เลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
อ่า อ่า อ่า
บัตรไข่ปลาพาโชคการกุศลบัตรละ 20 บาทเท่านั้นนะคะ มาทำบุญด้านหน้าเดินเลยมาด้านหลังยางมาทางเวทีหมอลำพีนะคะ
ตา ตาตาใส่ไฟยาย
หมอลำกำลังกลางเวทีอยู่
ใหญ่ๆตาใส่ไฟยายใหญ่ๆ
คอนวอยกลางเวทีแล้วมาทั้งพี่ได้อบักลา
ตัดสีครับ
มาตักไข่ทั้งพี่
อ่าตาตาใส่ตาใส่ ตาใส่ไฟยายใหญ่
เออแต่
ตาใส่ไฟใหญ่ใหญ่ๆ ตา
บัตรที่หนึ่งได้แก่
อะไรวะ
ได้แก่
ๆช่างมันเถอะ
เจลัง
ตะแกรง
นางทึ่งนบทั้งวาย
ตาแกง
โอ้ย
อะโอ๊ย
โอ้ยน้ำส้มซื่อๆกับว่าน้ำส้มน้ำส้ม
ตาหลอกใช้
เออตาหลอกใช้
เล็ก
เออ
ตาหลอกใช้
เออตาแกงยักษ์
ตาแกง
โอ๊
ปากกา
ยเออตึกเพราะพอเลิก
ฉันนะคะ
เมื่อไหร่รางวัลใหญ่
และสุดท้าย
ได้อะไรได้อะไรได้อะไร
ได้แก่
โอ้ย
อ่ะอ่ะ
เสื้อ
อ่ะ
อะไรวะ อะไรวะ อุ้ยเฮ้ย
อันนี้ใครครับ
นางเทิงนบทั้งวายอยู่ตั้งบักโห
FC แค่นี้เด้อขอบคุณแม่เอมี่นะคะที่ร่วมดักไข่ปลาเด้อ
อ๋อ ลายลำเออ
อันนี้อะไรนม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 อ่ะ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 แลกแลกกันแลก
ไม่ได้อะไรเลยค่ะนะคะ โทษนะ
สมุดสมุด
แลกแลกแลกไม่ใช่ อันนี้แลกแลกเปลี่ยนกัน
ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาไม่
พูดต่อกันนม
ซื้อบัตรซื้อตั๋วด้านนู้นเลยลูกอยากได้อะไร
นมแรกคู่
อ่ะนมแลกคู่ถูกต้องโอ้ยใช่
อธิษฐานจิตเอานะคะ อยากได้ตุ๊กตาก็อธิษฐานว่าขอให้ได้รถ
นกนกนก
แลก
เนาะ
คืออะไร
แลกแล้วตา
คืออะไร
ยอมยอม
ตาตาเอ่อ
ยอม
พัดลม 16 นิ้วอีกหนึ่งตัวประมือ
โอ้ย
ให้คนหัวคลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อสวัสดีครับนะคะขอบคุณแม่เอมี่ด้วยนะคะ
พัดลมนะครับเป็นพัดลมถูกไหมพัดลมตัวนี้พัดลมยังยืดอยู่
ไม่ได้อะไรเลยค่ะนะคะ ร่วมสนุกกันและร่วมทำบุญ
เอออ่ะ
ซอยสิซอย
กันนะคะขอบคุณ
ตักไข่ปลาออนไลน์นี่ตักได้พัดลมส่งยังไง
FC ทุกคนที่ร่วมทำบุญกันเด้อนะคะ
ตา
ใครไม่ได้เอ่ยชื่อก็ขออภัยเด้อสวัสดี